สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำซุปเห็ดเข็มทองนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่ผงฟ้าไทยไปนะคะ ใส่ พริกไทยดำไปค่ะ แล้วก็จริงๆต้องใส่เกลือด้วยนะคะ มินลืมมินก็เลยมาใส่ทีหลังค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็กินได้เลยนะคะ อันนี้มินลืมใส่เกลือมินก็เลยมาใส่ทีหลังนะคะ รอเดือดก็กินได้เลยค่ะ ชิมรสชาติ อร่อยมากๆเลยนะคะ สดชื่นโล่งคอมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกินค่ะ ต่อไปมินก็จะต้มผักนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วดาบค่ะ ถั่วดาบแล้วก็จะมีผักบุ้งนาค่ะ แล้วก็จะมีชะอมค่ะ วันนี้จะมีผัก3อย่างนะคะ ลวก แล้วก็น็อกน้ำเย็นค่ะ เรียบร้อย พร้อมรับประทานค่ะ วันนี้ก็มีเมนูพิเศษนะคะ มีน้องจากภาคเหนือเอามาฝากนะคะ เป็นไก่ดำคั่วแบบ ชาวยูหนานหรือไม่ก็ชาวดอยนะคะ นี่พร้อมกินเลยค่ะ ก็มี ซุปเห็ดเข็มทอง แกงเผ็ด คั่วไก่ดำนะคะ แล้วก็ผักน้ำพริก
สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับมีถั่วดาบ ถั่วดาบนี่มินลืมไปเลยนะ คือตั้งแต่รอบที่แล้วมินแช่ตู้เย็นไว้ แล้วแบบมินใส่ไว้อีกบ้านมินมีตู้เย็น3ตู้ไง แล้วทีนี้มินก็แบบว่าใส่ไว้หลายตู้เกิน แล้วทีนี้แบบมินรื้อตู้เย็นแล้วทีนี้มินก็เลยไปเห็น มินก็เลยเอามาต้ม แล้วก็มีชะอม ลวก แล้วก็ชะอมสดค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งนาลวก แล้วก็ไม่ลวกค่ะ มีแบบ2อันนี้เลย2แบบเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นำเสนอ ผัดไก่ดำของชาวดอยค่ะ พอดีน้องมิ้นเขาไปเที่ยวมาค่ะ แล้วทีนี้ เพื่อนเขาฝากมาให้นะคะนี่ เป็นผัดไก่ดำแบบชาวดอยนะคะ มิ้นยังไม่เคยกินเลย แต่ว่า เขาแช่แข็งมาให้ แล้วทีนี้พอมิ้นเวฟใช่ไหมโอ้โห กลิ่นนี่คือหอมมาก มิ้นยังไม่ได้ชิมนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะเป็นยังไงไก่ดำของเรา <laughs> แล้วก็มีซุปเขาเรียกนะ ซุปแบบใส่พริกไทยอะค่ะ อันเนี้ยคือชุ่มคอมาก กินแล้วแบบจะโล่งคอเลย ใครเจ็บคอนี่แนะนำเลยนะคะ น้ำพริกก็น้ำพริกมะนาวของมิ้นที่มิ้นตำไว้รอบที่แล้วอะค่ะ วันนี้มิ้นก็เลยเอามาผสมน้ำเปล่ากับมะนาวแล้วก็น้ำปลา ชูรส เอามาขยำแบบนี้เลยนะคะ น้ำพริกแบบนี้กินกับข้าวแบบ ข้าวแบบนิ่มๆไม่อร่อยนะมันไม่เหมาะสำหรับแบบ เขาเรียกอะไรอะ ข้าวแบบ ข้าวเหนียวๆอะค่ะไม่เหมาะนะคะ คือเวลาเรากินแล้วมันจะติดมือค่ะ ถ้าเป็นแบบพวกแนวข้าวเหนียวๆอะค่ะ มันไม่ใช่หรอก คืออยู่ที่การตวงน้ำด้วย ถ้าเราใส่น้ำเยอะข้าวมันก็จะเหนียวนะ เวลาเรากินข้าวคลุกน้ำพริกมันจะไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ นี่เลย บางคนถามว่ามีเทคนิคไหมคะ แบบว่ากินแล้วแบบไม่ให้แสบมือไม่มีใช้ความชินล้วนๆเลยค่ะ ตั้งแต่ทำคลิปมาคือมินก็ทำมานานแล้วเนาะกินข้าวกับมือมันเกิดความเคยชินค่ะ ความเคยชิน ไหนลองมากินไก่ดำสิไม่พูดมากแล้วพูดมากอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่ค่ะ ไก่ดำชิ้นแรกของเรานะคะ เขาน่าจะใส่ ขิงค่ะตะไคร้ หอม อร่อย อร่อยอร่อย ไก่ดำรสชาติเหมือนไก่บ้านเลย แค่หนังมันดำอ่ะ ชะอม ชะอมเอาไปทำซุปอร่อยนะคะมิ้นไม่แน่ใจว่ามิ้นทำคลิปไปแล้วหรือยังคลิปทำแบบคล้ายๆซุปแค่ใส่เกลือก็อร่อยแล้วนะซดน้ำอร่อย จะกินทั้งก้านก็เกรงใจ เดี๋ยวมีคนเป็นห่วงแบบว่า <laughs> กลัวติดคอ ถั่วดาบ ผักบุ้งนาอันอวบอัน อวบมาก ไก่ดำ อร่อยมากเลย นี่นะคะหนังดำๆ กินไก่ดำแล้วนึกถึงคนคนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาจะส่งมาให้มิน <laughs> มินยังไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ รอกินอยู่นะคะ คนที่บอกจะส่งมาให้ วันนี้วันที่17ค่ะ17 กุมภาที่มินถ่ายคลิปนะคะ แต่ไม่รู้ลงคลิปวันไหน อุ๊ย นั่นไง นั่นไง หกจนได้ อ่ะ ป้อน ไก่ดำอร่อยอร่อยจริง เขาเอามาให้มินเป็นเดือนแล้วอ่ะ มันแช่แข็งมาเนี่ยได้กินได้ไม่เป็นไร รสชาติเหมือนเดิม อร่อย ลงคอ เขาบอกว่าไก่ดำเป็นยา ใช่ไหมมินก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามินกินบ่อยนะตอนอยู่บ้านนะคะ บ้านมินอะ อยู่ต่างจังหวัดอะ แต่ผัดแบบนี้ไม่เคยกิน หอมอร่อยมาก ขอบคุณน้องแจ็คนะคะที่ส่งมาให้กินค่ะ กินแล้วก็ลืมขอบคุณเขาเขาอุตส่าห์ส่งมาให้กิน ทุกวันนี้ลวกผักบุ้งไม่ดำแล้วนะคะ ตอนลวกแค่ปิดฝาค่ะไม่ดำถ้าปิดฝาหม้อตอนที่เราพอเราใส่ไปปุ๊บเราปิดฝาเลย ใส่กุ้งใส่เกลือมิ้นทดลองมาหมดแล้วไม่ผ่านค่ะปิดฝาเนี่ยผ่าน ไม่ดำแน่นอน ใส่เกลือแล้วก็ปิดฝาด้วย เนื้ออร่อยรสชาติดี ชะอมก็หอมหอม ตอนกินนี่หอมหอม ดูคำใหญ่ๆ ไหนลองกินตีนมันสิว่าแข็งไหม ลองดู <laughs> ตีนดำมากค่ะเธอเป็นคนที่ตีนดำมากเลยนะไก่ตัวเนี้ย <laughs> ไม่แข็ง หนังดำๆ อุ้ย ไปรษณีย์มาส่งของ แป๊บหนึ่งนะคะ สั่งอ๋อ เครื่องบด กินต่อ กำลังเพลินเลยตีนไก่ ตอนเด็กๆอ่ะ พ่อบอกว่า เวลากินแกงไก่ใช่ไหมคะ พ่อบอกว่าถ้ากินต้องกินให้ครบสองขาเขาบอกเดี๋ยวชาติหน้าเกิดมันจะมีขาเดียวเขาบอกอย่างเงี้ย อันนี้พ่อบอกจริงๆคือไม่รู้มันเป็นกุศโลบายหรือว่าอะไรนะเขาบอกเวลากินแกงไก่อ่ะอย่ากินแค่ขาเดียว <laughs> ให้กินสองขาเลย แล้วพ่อก็จะเสียสละเพราะว่าไก่บ้านเนี่ยมันจะเหนียวไงกัดทีนี่คือเวลากินทีใช่ไหมคือแทบจะสอกหน้ากันนะ <laughs> บ้านใครเป็นบ้างเวลากินตีนไก่แล้วแบบว่าคือจะสอกหน้ากันนะคะ นั่นแหละแล้วก็ พ่อเขาก็จะตักแบบพวกของดีๆให้เราแบบพวกตับไตไส้พุงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตีนไก่เขาก็จะเสียสละในการกินก็คือเขาก็จะกินทั้งสองข้างเนี่ยนี่มีสองข้างพอดีเลยนะคะมินก็จะแทะให้หมด นึกถึงตอนเป็นเด็ก เวลาแกงไก่ที่ใช่ไหมไก่บ้านมันไม่ได้ตัวใหญ่ใช่ป่ะเลี้ยงข้าวเปลือกไงมันไม่ได้เลี้ยงอาหารมันก็ไม่ได้โตมากอะไรเงี้ย แต่ละคนก็แบบเกรงใจแบบไม่กล้าตักอะไรเงี้ยก็กินแต่ผักน้ำพริก ไก่ถ้วยนั้นกินได้3 วันค่ะ3 วันเพราะว่าวันที่3ต้องตักกินแล้ววันแรกวันที่2ไม่แบบเหมือนกับว่าเกรงใจไงมันน้อยอะไรเงี้ย นึกถึงตอนเป็นเด็กมากสนุกดี อ๋อคิดแล้วสนุกดี มินเคี้ยวทั้งกระดูกเลยนะ ตอนเด็กๆนะ ที่บ้านกินแกงไก่โอ้ดีใจมากเป็นอาหารที่หรูมากเลยนะวันไหนที่แบบว่ามีแกงไก่อะค่ะเพราะบ้านมันแทบจะไม่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ กินปลาซะส่วนใหญ่เพราะปลามันหาง่ายแถวบ้านอะไก่ก็หาง่ายแต่ว่าไก่ส่วนใหญ่เอาไปขายไงคือแบบไม่ได้กินเองแล้วมันโตช้าด้วยไก่ที่บ้านอะมันไม่ได้เลี้ยงอาหารไงไม่ได้เลี้ยงเขาเรียกนะหัวอาหารนะคะ ทุกวันนี้ก็คือเมื่อก่อนนี้แบบเวลาแกงไก่นี่คือแบบ จะเป็นอาหารที่แบบว่าพิเศษมากใช่ไหมคะทุกวันนี้ มันเหมือนมันสลับกันนะคะทุกวันนี้มีผักนี่รู้สึกว่ามันแบบมันพิเศษมากสำหรับมิ้น กับข้าวก็คือเฉยๆแต่เมื่อก่อนตอนเด็กอ่ะคือมีกับข้าวนี่รู้สึกโอ้มีความสุขวันไหนพ่อแบบว่าแกงไก่ โอ้วันนี้กินกับเยอะนะเนี่ยเมียน่ะ อร่อย คอมัน เคี้ยวทั้งคอ มิ้นว่านะ มิ้นได้สักวันหนึ่งฟันจะบิ่นสักวันหนึ่งชอบเคี้ยวอะไรของแข็งๆ สักวันหนึ่ง <laughs> วันไหนไม่รู้ แกงไก่อร่อยมากนี่ถ้าอยากกินอีกทำไงเนี่ย <laughs> ทำไม่เป็นด้วยนะ แต่ไก่ดำนี่เห็นเขาขายอยู่ตามแบบโลตัสอะไรเงี้ย แต่ตัวเท่าอันเนี้ยนกพิราบอะ <laughs> ตัวเล็กมาก ตัวละกิโล กิโลหนึ่งนี่นิดเดียวเองนะไม่ได้ตัวใหญ่นะ เอ้ยครึ่งกิโลมั้ง500 กรัมเออ500 กรัมครึ่งกิโล โอ้ยอร่อยอะกับข้าวอร่อยมากเลยวันเนี้ย ยังไม่ได้กินเห็ดให้ดูเลย มีคนบอกว่ามิ้นเคี้ยวเห็ดได้แบบละเอียดมาก มิ้นก็เคี้ยวปกตินั่นแหละ ไก่ดำนี่เนื้อเยอะอยู่นะเนี่ย มิ้นอะเคยซื้อไก่ที่เขาขายในตลาดที่เขาเขียนว่าไก่บ้านนะคะมิ้นลองเอามาแกงใช่ไหมมิ้นมีความรู้สึกว่ารสชาติไม่เหมือนไก่บ้านบ้านมิ้นนะ มันเป็นไก่บ้านเลี้ยงอาหารหัวอาหารหรือเปล่ามิ้นก็รสชาติไม่เหมือนกันนะคะเลี้ยงหัวอาหารกับไก่ที่หากินตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านมิ้นเนี่ย มันจะเป็นสวนกล้วยใช่ไหมคะไก่มันก็จะเขี่ยกินแบบพวก ของจากธรรมชาติอะค่ะส่วนใหญ่นะแล้วก็ตอนเย็นพ่อก็จะให้กินเช้าเย็นข้าวเปลือกแค่นั้นแหละก็คือปลวยให้มัน ได้กินแค่นั้นนะคะไม่เคยได้กินหัวอาหารหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะไม่ได้เลี้ยงแบบไม่ได้เลี้ยงดีๆอะค่ะเลี้ยงแบบปล่อยๆอะไรเงี้ย รสชาติไม่เหมือนกันนะ บางทีอาหาร ก็น่าจะมีส่วนนะมินว่า โอ้ยอร่อยมากเลยอะอร่อยจริงๆนี่ถ้าอยากกินอีกนี่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนจริงๆนะเนี่ย ไอไก่ดำเนี่ย แกงไม่เป็นด้วยแกงแบบเนี้ย โอเควันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะโอเคค่ะวันนี้มินก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ